สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเท่ ชาแนลนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมา เล่นนะครับ ที่หนองหล่มเนาะ แล้วก็มา ลุงแว่นก็ชวนมาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าบริเวณหนองหล่ม รู้สึกว่าช่วงนี้หญ้าหนองหล่มจะยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดหญ้าออกโอ้อันนี้หมากหมาก หมากกำลังแดงเลย เดี๋ยวเราจะตัดหญ้าออกให้ สะอาดแล้วก็เดี๋ยวจะหว่าน จะหว่านต้นดอกไม้นะครับ ดอกไม้แบบ ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆหว่านทิ้งไว้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ เพราะว่า ฝนตกมาหญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ ฝนตกมาหญ้าขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวเราจะตัดหญ้าออกให้หมดเนาะ ให้หมดเกลี้ยงก่อนนะครับ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ ฝนตก หญ้า มาทำความสะอาดหนองหล่มแล้วก็ตัดหญ้าหนองหล่มนะครับ